สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับพี่น้อง อ่ะ เรามาใกล้ถึงหน้างานแล้วนะครับ ที่ห้างวิสโก้นะครับ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ครับพี่น้อง ระยะทางรวมๆแล้วตอนนี้วิ่งมาแล้ว สองร้อยเก้าสิบสาม กม.นะครับ ขาดสามร้อยโลอยู่วัง สามร้อยเมตรนี่นะพี่น้อง เดินทางไกลอีกมือนึงครับ พรุ่งนี้เราไปไหนกุ้ง พรุ่งนี้เรียกไกลอีกเหรอ
มีวันหยัง
พรุ่งนี้วันพฤหัสวันศุกร์ยังวันนี้แหละ
วันที่
นี่ที่สามสิบ
มื้อนี้สามสิบ
อืม
สามเอ็ดกะ เก็บ กำนันเกต
อืมไปพี่น้อง เดินทางไกลมือละสามร้อยโลครับไปยกหาครับพี่น้องโอ้ยกำลังบดีนี่แพ้วอะไรยังไงนะครับ นี่นะครับห้างวิสโก้นะครับถึงแล้วนะครับพี่น้อง
ย่อมตาย
เอา เอากำลัง
ย่อมตายบ่ขอสู่ต่อ
นี่นะครับห้างวิสโก้ของเรา ทางเข้างานวันนี้นะครับ
เวียนอยู่นี่คน
วันที่สามมนแคนนะครับเอารถมอเตอร์ไซค์มาจังสินี่เห็นบ่เห็นไฟเลี้ยวบ่ยาแลนขึ้นมาเด้อ
ส่งเข่าเขาข้างใน
อือ
ส่งเข่าหมอลำ
เออ
อืม
เอานี่ครับห้างวิสโก้นะครับ เอาไปอยากเพียงเงินยิงมาหอดแล้วอยู่ซื้อครับจะยางเขาไว้ในห้างครับพี่น้อง สองร้อยเก้าสิบหกกิโลนะครับเราวิ่งมาวันนี้
ว้าววาโก้
อะไรคือ
เออเซอร์บีน่า
รู้จักแต่ปาโก้ปาโก้ทำอะไร
วอเซอร์บีน่า
อ๋อ ปาโก้
ปาโก้มาปาโก้มาดูวาโก้
ตัวละเก้าร้อยเอง
ฮะ
ตัวละเก้าร้อยเอง
เอา ถือมาอย่าง
เกงในตัวละเก้าร้อย ไม่เข้าเส้นพุ่น
เอามาหันไปยัง
ไม่รู้
เดี๋ยวลงมาหลุมยังอ่ะ
อืม
โอ้ ถึงแล้วนะครับทีมงานเรา
ยิ้มยังมือ
อืม
ยืนยิ้มอยู่
เอ๊ะ
สายไฟ
เอา ฟังไว้ที่ได้ขี่ตมมาพี่น้อง เอา วันนี้
สูเห็นรถปะสัว ยางโกโก้
นี่นะครับหน้างานของเรา เออพี่น้อง ก็รู้ว่า โอ้ งานใหญ่งานช้างนะครับสำหรับงานคืนนี้ เข้ามาก่อนนะน้องญี่ปุ่นดิ เอาแนวเขาเยอะทีดิ
อะไรอ่ะ
ทีละ
ยังพี่ละ
อ๋อ
เอายังพี่ยังพี่ตัว ลงลงของผมเว้น
โอ้สนามกวางบนนี้ไม่แง่เลย
แย่ตัวพุ่นน่ะ
อืม
หน้าวิธีอยู่พี่ละพี่มองมองสร้าง
อะ
มองสร้างพี่ หน้าเวทีพี่สร้าง
เออ
บ่ฮอดพี่ จักกิเป็นไผกูผู้หนึง
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้รถเราถึงชานชาลาแล้วเตรียมสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยนะฮะ
มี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 แบบลวกชื่อเป็นจานขายปะ
ฮะ
อาหารตามสั่งในห้างไหม
ห้างวิสโก้นะครับพี่น้อง มาหอดจอดถึงแล้วครับ โอ้สนามกว้างครับพี่น้อง ไม่ต้องห่วงนะครับสนามกว้างใหญ่ไพศาลเลยครับพี่น้อง จุคนได้เป็นหมื่นๆนะครับ นี่นะครับจากนี้ครับอู้พี่น้อง แต่ว่าหน้าเวทีน่าจะถึงนี่นะครับ อยู่หน้ารถนะครับ รถลำโพงน่าอยู่ตรงนั้น มาหอดจอดถึงแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมชมแล้วกดไลค์กดแชร์ครับระยะทางมือนี้ สองร้อยเก้าสิบห้ากิโลนะครับ สองเก้าหามาแน่ๆครับงวดนี้ครับตอนเดินทางมากกับเป็นระยะทางกับลงตัวเหล็กเดียวกันเป๊ะเลยครับพี่น้อง เอา อย่าลืมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า